สวัสดีครับ Beautiful Soul Seeker ผู้เสาะแสวงหาตัวตนที่แท้จริงทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับสำหรับคลิปนี้เป็น Unboxing แกะกล่องรีวิวไพ่ใหม่นะครับ ก็ได้ไพ่ใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็สั่งมาเหมือนกันจากร้านเดิมใน Shopee ในเพจนะครับ ชื่อสำรับนี้ Ancestor Spirit Oracle Cards ก็คือเหมือนเป็นจิตวิญญาณหรือเป็นบรรพบุรุษนะครับ Oracle นะครับ น่าจะเกี่ยวกับ Message หรือข้อความจากบรรพบุรุษของเรานะครับ ก็ดูจากกล่องแล้วเป็นเหมือนชนเผ่าอินเดียแดงนะครับ หรือเป็นชนเผ่าโบราณสักอย่าง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสำนักพิมพ์ J Sky หรือเปล่านะครับ แต่คนเขียนภาพหรือคนที่ออกแบบ Artwork คือคุณ เบลินดา มอริสนะครับ กล่องไพ่ก็แข็งแรงนะครับ ด้านหลังก็มีรูปประกอบ แล้วก็มีเหมือนเป็นข้อความ Answer the call of the ancestor to connect to their wisdom, discover their truths and accept their support ก็เหมือนกันค้นหาคำตอบนะครับ หรือการได้รับคำตอบจากบรรพบุรุษของเรานะครับ หรือการ connect เชื่อมต่อกับภูมิปัญญาหรือองค์ความรู้จากบรรพบุรุษของเรานั่นเอง เพื่อค้นพบความจริงของเขาหรือของตัวเรา แล้วก็ยอมรับในการ support ของพลังงานที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะครับสำหรับนี้ดูน่าจะมีพลังมีมนต์ขลังเช่นเดิมนะครับ ก็กล่องเป็นกล่องกระดาษนะครับ เปิดมาก็อันนี้อะไรไม่รู้ ทิ้งไป แล้วก็มี guidebook ให้เหมือนเดิมครับ ทุกสำรับก็จะมี guidebook เหมือนกันนะครับ วิธีการใช้การ์ด การอ่านการ์ด layout Ancient Wisdom Layout Single Card การอ่านไพ่ใบเดียวนะครับ การอ่านไพ่สามใบ แล้วก็มี The Way Forward The Way Forward Layout วางไพ่เจ็ดใบ แล้วก็มีความหมายของการ์ดต่างๆนะครับ ก็มีรูปภาพให้แต่สำรับนี้เป็นไม่ได้เป็นภาพสีให้นะครับ ก็มีข้อความ อันนี้เป็นชนเผ่ามันเป็นชนเผ่าไวกิ้ง แล้วก็มี Divine Divinatory Meaning ก็เกี่ยวกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของอาจจะเป็น Archangel หรือการ guideline จากสปิริตที่เรามองไม่เห็นนะครับ ดูหน้าไพ่นะครับข้างหลังก็สวยงาม ก็ผมชอบนะครับ อะไรที่มันดูลึกลับลึกลับ มันดูน่าค้นหาดี ดูน่าสนใจ ก็ ไพ่ Oracle ส่วนใหญ่ก็จะใหญ่กว่า ไพ่ทาโร่นะครับ ก็คือเนี่ยครับใหญ่มากด้านหลังก็เป็นไฟ เป็นรูปไฟนะครับ เป็นเนื้อกระดาษด้านๆ เนื้อกระดาษด้านนะครับ แล้วก็ มันก็บางอยู่นะครับ แต่ไม่ได้บางมาก มันก็ยังมีความแข็ง มีความยืดหยุ่นอยู่เหมือนกัน จริงๆ อย่างที่บอกไปของคลิปที่แล้วคือ ชอบเนื้อกระดาษที่เป็นเนื้อกระดาษด้านมากกว่า มันให้แบบสัมผัสได้แบบได้ feel มากกว่านะครับ แล้วด้านหลังก็เหมือนเป็น ไฟนะครับ เหมือนเป็น เปลวไฟก็ได้นะครับ ก็สำรับนี้มีทั้งหมด กี่ใบ เขาไม่ได้เขียนว่ามีกี่ใบ สำนักพิมพ์ Blue Angels เขาไม่ได้บอกว่ามีกี่ใบ ก็ลองมาดูกันนะครับ หน้าไพ่แต่ละใบจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ Spirit Ancestor Spirit Oracle ด้านหลังก็คือแบบนี้ สีดำไฟนะครับ ให้พลังงานเหมือนกัน ส่วนหน้าไพ่ นะครับ เป็นอย่างไรเราลองมาดูกัน ใบแรก Answer the call Export travel leave Awaken your inner shaman Connect Invoke and heal Back to basic Simply simplifies Reduce Central ดูไพ่แล้วแบบ คนเขียนหรือคนออกแบบผมรู้สึกว่าเขาแบบสื่อพลังได้ดีมากเลยนะครับ Balance yourselves Direction Ground Live States Be an open channels อ่านไม่ออก Ancestor Spirit เหมือนกำลังทำพิธีนะครับ เข้าทรงอะไรแบบนั้นกำลังรับข้อความ หรือเชื่อมต่อกับตัวตนภายในอยู่ Be thankful gratitude appreciation harmony เนี่ยครับคุณเห็นไหมครับ มันอ่านไพ่สำรับนี้ผมรู้สึกว่าอ่านเรื่องแบบลึกลับลึกลับได้นะครับ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอะไรแบบนี้น่าจะได้เลยดูจากแบบ energy ของไพ่หน้าไพ่ขึ้นมา Begin writing now create express inspire Clear your mind, be presence, focus, embrace. Artwork สวยมากนะครับ Connect with animals, animal spirit guides, healing past pets, past pets มันเชื่อมต่อกับพลังงานจิตวิญญาณของ Animal Spirit อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ จริงๆแล้ว ทุกคนเชื่อมต่อกับพลังงานตรง Spirit ได้พลังงานของธรรมชาติได้ทุกคนนะครับ อยู่ที่การฝึก Connect with past loved ones, sense, feels, reconnect เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หน้าไพ่แบบดูลึกลับ ดูแบบทำพิธีแล้วมีแบบ วิญญาณนะครับ ขนลุกนะ เปิดไพ่แล้วก็ขนลุก Connect with water, ocean, water spirit, hydrate. Earth magic, nature, rituals, charms มันจะมีภาพ artwork เห็นเป็นแบบ เป็นภูตของป่าอะไรแบบนั้นถ้าใครเคยดูเรื่อง Snow White ก็จะเห็นภูตอะไรแบบนี้อยู่นะครับ เออ เขาสื่อออกมาเป็นแบบนั้นด้วย Embrace your inner gypsy, freedom, fun music. Enjoy music, instrument, sound, tone. Enjoy new beginnings, celebrate social change. Explore your creative side. Visualize, paint, record. สำหรับนี้ให้อารมณ์แบบชนเผ่านะ ผมรู้สึกว่าเป็นชนเผ่าอินเดียแดงหรืออะไรแบบนั้นหลายๆชนเผ่ามีการผสมกันนะครับ Family Connection Respect People Kinship เนี่ยครับ อันนี้ก็ออกแนวคล้ายๆทิเบต Find your voice, express yourself, open up, sing out. Focus on children. Birth adoption เด็กน้อยนะครับ อารมณ์ของ Mother Earth ก็ได้ Get into nature, coexistence, Grabber limit weight. Go after your goals, persist, encourage, advance.
Go with the flow, let go, rest, manifest. Have collect strength, fearlessness, warriors เหมือนชนเผ่าเคนยาเลยนะครับ ไพ่ใบนี้ <laughs> เนี่ยครับ ยิปซีก็มา Honor the deities around you, praise, offering help จริงๆผมก็มีนะครับ เทพเนี่ยครับที่ผมวางอยู่บนโต๊ะเป็นเทวีไอซิสนะครับ เอามาวางอยู่บนโต๊ะแล้วเป็นท่าที่แบบนั่งสมดุลพลังงานจักระด้วย เห็นแล้วก็คือซื้อเลยชอบ รู้สึกว่าต้องเอา Interact and relate community, family, traditions. Laugh and have fun, smile, positive energy, joyfulness. Move your body, dance, flows. Breathe. Nature spirits, fairy, rock formations. อีกคำหนึ่งอ่านไม่ออก Elf เหรอ Eva หรืออะไรสักอย่างนะครับ Not the size Symbol natural spirit สายนี้ก็ สัญญาณจากอะไรสักอย่าง Open to love, relationships, passions, fulfillment. โอ้ชอบไพ่นี้ โอ้โห Psychic Strength เห็นไพ่นี้แล้วแบบ Chills Talismans Go Light เนี่ยมันเล่นของนะครับ เหมือนมีพลังออกมาจริงๆจากรูปรูปนี้ครับ เหมือนผู้หญิงคนนี้มีชีวิตจริงๆอ่ะ แล้วเขากำลังแบบ สื่ออะไรบางอย่าง Re-energize your life.
Clear positive spread harmony เขาเรียกปีเสียหรือเปล่านะครับ ใช่ไหมครับน่าจะปีเสียไหมหรือสิงโต Reconnect with Mother Earth, Plant, Garden, Heaven โอ้ สุดยอดอะไพ่สำรับนี้ Remember who you are, Culture, Resilience, Resilience, Beliefs. Remember who you are. โอ้ คุณจำได้ไหมครับ คุณเป็นใคร Respect your physical body, detox, rejuvenate, relax เหมือนไปบ้านพักตากอากาศนะครับ Shine brightly, stand out, be proud, individuality. Spirit Guides, Insight, Guidance, Purpose เนี่ยครับ เหมือนทั้งในไพ่สำรับแล้วก็ในไพ่ Oracle เขาจะใช้นกอินทรีหรือนกเหยี่ยว เป็นสัญลักษณ์ของการ guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสปิริตนะครับ เพราะว่านกเหยี่ยวครับเขามีสัญชาตญาณที่แบบดีมากเฉียบแหลมมากแล้วในหลาย ๆ ไพ่ในหลายสำรับที่ผมอ่านมาเขาก็ใช้เนี่ยครับเป็นสื่อในการบอกว่าไพ่นั้นหรือข้อความนั้น ๆ ได้รับการ guideline หรือมีข้อความ message มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ Take time out, recharge, rest. Teach and share, instruct, educate, instills อืมเห็นไหมครับ มันมีหลาย ๆ ศาสนาหลาย ๆ culture นะครับ ในสำรับนี้คือบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีบรรพบุรุษเป็นชนชาติใดก็ได้นะครับ เนี่ยออกไทย ๆ ไหม Treat your body well, exercise, meditate, massage. Turn in, turn in and connect. Not verbal communication, intuition, message. Upskill, work, career, crossroads.
Wholesale Healthy Natural Therapy Balance อายุรเวทอันนี้ก็ออกแนวอินเดียนะครับ อายุรเวทเป็นศาสตร์การแพทย์ เกี่ยวกับระบบของร่างกายต่างๆ ดินน้ำลมไฟในร่างกาย การปรับธาตุ การปรับอุณหภูมิหรือจักระต่างๆ ศาสตร์อายุรเวทคือเหมือนใช้ เขาเรียกว่าใช้อย่างเช่น เรามีธาตุไหนเยอะก็เอาอาหารที่มันเป็นธาตุที่ไปดับ อย่างร่างกายเราร้อนเอาอาหารธาตุเย็นไปดับ นั่นก็คือศาสตร์อายุรเวทเนาะ ก็สำหรับไพ่นี้นะครับ เขาไม่ได้บอกว่ามีกี่ใบ ผมก็ไม่ได้นับด้วย ก็ น่าจะ นำมาอ่านได้มีคุณภาพมาก อันนี้ ก่อนเปิดก็ เอาไปตั้งไว้บนหัวนอน เผื่อจะซึมซับพลังงานอะไรเข้าไปบ้างทำให้อ่านได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวเอาไพ่ไปวางไว้บนหัวนอนเอาไปนอนด้วยเลย ให้ซึมซับพลังงาน ก็ไพ่ค่อนข้างจะใหญ่ ก็เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจนะครับไพ่ ก็ลองหาซื้อมาได้นะครับ จริงๆไม่ต้องเป็น ทุกคนสามารถอ่านไพ่ได้ครับ ทุกคนเลยผมบอกไว้เลย ทุกคนสามารถอ่านไพ่ทารอตอ่านไพ่ Oracle ได้หมดทุกคนนะครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะมีเซนส์หรือไม่มีเซนส์ทุกคนมีทุกคนมี intuition ครับ ทุกคนมีผมขอย้ำเลยว่าทุกคนมี intuition ทุกคนมีความสามารถที่จะอ่านได้นะครับ แล้วการตีความของไพ่การตีความของ สารต่างๆ แต่ละคนนะครับ ก็คือการใช้ intuition ของเราเลยนะครับ ในการอ่านดังนั้นนะครับ ทุกคนสามารถอ่านได้นะครับ มาดูกันว่า ancestor บรรพบุรุษของเรามีอะไรอยากจะบอกเป็นข้อความบ้างนะครับ ขอหนึ่งใบเนาะ มาแล้วนะครับหนึ่งใบ Be an open channel ผมอ่านไม่ออกว่าคำนี้คืออะไร Mediumship Ancestor Spirit ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรรพบุรุษเราอยากจะบอกอะไรก็มี ancestor ขึ้นมา spirit เลยนะครับ ก็ น่าจะให้ทุกคนนะครับ เเปิดรับ นะครับ channel เคลียร์ตัวเอง เคลียร์พลังงานตัวเอง เคลียร์ความเชื่อความรู้สึกของตัวเอง แล้วเปิดรับ สัญญาณหรือข้อความอะไรต่างๆ ที่เขาจะสื่อมาถึงเรานะครับ ทุกคนมีบรรพบุรุษ ทุกคนมีครูทั้งครูนอกครูใน ทุกคนมีเทพเทวดาประจำตัวของเราอยู่ทุกคนอยู่ที่ตัวเรานะครับ จะเชื่อมต่อจะจะเคลียร์พลังงานตัวเองได้หรือเปล่า จะจะเปิดรับ นะครับ ข้อความเหล่านี้ได้หรือเปล่าผ่านการเข้าใจตัวเองผ่านการแบบเคลียร์พลังงานลบๆเคลียร์อะไรในตัวเองให้มันแบบ ให้มันล้าง พลังงานไม่ดีออกไปอะครับ แล้วแล้วเขาจะจะสื่อมาแล้วเขาจะบอกมาให้กับเราเองนะครับ ขอแค่เราเปิดใจ ขอแค่เราเชื่อว่า ว่า เวลาที่เราต้องการการร้องขอ เวลาที่เราต้องการ ให้เขาช่วยหรืออะไรแบบนี้ครับ เขาจะช่วยเรานะครับ ยังไงเขาก็ช่วยเราอยู่แล้ว แต่เราก็ต้อง เป็นคนดี เราก็ต้องสะสมคุณงามความดีสร้างบุญกุศลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเทพเทวดานะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเรามีความเชื่อในเรื่องนี้นะครับ แม้ว่าเราจะตกทุกข์จะลำบากหรือเดือดร้อนอะไรยังไงนะครับ ท่านก็ช่วยเราแต่เรานั่นแหละจะมีบุญบารมีหรือคุณงามความดีของเราเยอะแค่ไหนให้ท่านช่วยเรานะครับ เพราะว่าท่านก็ต้องแลกกับบารมีที่ท่านสะสมมาเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันก็คือผมแบบเชื่อหลายหลายหลายศาสตร์มากนะครับ ก็ลองเอามาปรับใช้กับตัวเองว่าเชื่อแบบไหนแล้วดี เชื่อแบบไหนแล้วชีวิตเราดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ ในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณบรรพบุรุษต่างๆนะครับ ผมก็เชื่อด้วยนะครับ ก็ หลายๆคนน่าจะสัมผัสได้นะครับไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกถึง intuition ก็ได้นะครับ ให้คุณใช้ intuition ในการแบบ ตัดสินใจอะไรต่างๆก็ได้ แต่วันนี้เหมือนบรรพบุรุษของ คุณนะครับ ที่อยากจะบอกกับคุณวันนี้คือสำรับ นี้ เพิ่งมาเปิดใช้แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้ที่เป็น ancestor เลย ก็เขาน่าจะบอกว่าเออ มีอยู่นะอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับทุกคนก็อันนี้เป็นการเป็นคลิปแกะกล่องรีวิวไพ่นะครับ ก็ถ้าเกิดสั่งไพ่มาอีกก็จะมาทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการให้ทุกคนได้ดูไพ่ด้วย เพราะเวลาทำคลิปพี่อาคาร์อาจจะไม่ได้เปิดไพ่แบบหมด มันมีหลายไพ่มากที่แบบสวยแล้วแบบพลังงานแบบส่งถึงพลังงานดีมาก ก็อาจจะเป็นการแบบแชร์นะครับ พลังงานดีๆของไพ่ให้ทุกคนได้เห็นกัน หรืออาจจะเป็นการป้ายยาไปซื้อไพ่ <laughs> ก็ได้นะครับ ก็ วันนี้จบการ แกะกล่องรีวิวไพ่สำหรับ Ancestor Spirit Oracle นะครับ แล้วเราลองไปใช้เล่นในคลิปพี่อาคาต่อต่อไปนะครับ ก็สวัสดีครับ